มาถึงแล้วครับผมก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับผม คือเกอยน้อง งานในรื้อเศษปูนครับ หรือเศษปูนบ้านเก่าครับพี่น้อง งานรื้อแล้วครับ อ้าว รื้อหมดเลยครับตอนนี้ รื้อต่อเนื่องครับ งานรื้อน้อง ของ เศษปูนบ้านเก่าครับพี่น้อง งานก็พอมีครับพี่น้องพอได้ทำไปครับ น้องชายขับเหมือนเดิมครับ รักหัวรักหัว รักหัวเอาไว้ พี่น้อง รักหัวเอาไว้แล้วครับรักหัวว่าให้เอาไปครับ เราไม่กันลั่น แรกว่าจะให้ใส่หกล้อไปพี่น้องโอ้หกล้อไม่เสร็จง่ายนะพี่น้อง นอนครับด้านในนอนอีกพี่น้องนี่ ด้านในนั่นอีกครับ หกล้อทั้งวันแล้วครับนี่เศษปูนนี่ งานรื้อถอนเลยนะครับโอ้ฝุ่นพี่น้อง ฝุ่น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  ฝุ่นตลบเลย อ่าที่ทิ้งยากนะครับนี่ พี่น้อง ถมสระอย่างเดียวครับ ถมสระลึกๆครับ หาที่ทิ้งยากครับ ไม่มีใครอยากได้นะเศษปูนนี่ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่เพื่อจะตักให้สิบล้อจอดค่อยง่ายครับ
นะมองจอดรถก็บ่ครับ เดี๋ยวเมีย